อีหยังวะ
เนอะ เอ้านี่อะไรอ่ะโอ้โห โอ้ตักฮะ รถตักดินรถตักดิน เออรถตักดินฮะ
ไม่นึกถึงยาชี
เอาโอ้ น้ำมนต์ตักได้น้ำมนต์ตักได้ เออ
สรุปแล้วข้าวข้าวเช้าไม่ได้กินยังไม่หิวข้าวกันเลย
ยังยังยังเจอของเล่นใหม่เจอของเล่นใหม่
เล่นใหม่
เออ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงยังไม่มีใครได้กิน
ไอ้เจ๊ยายาของร้าน
แต่ที่มาถึงร้านจะรีบสั่งเนาะ
ชิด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 รถเขาพังชิด
โอ้ยแต่ละคน
ตักได้ไหมมน
ตักได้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 
อุ้ยตักได้
เออ อืมอืม <laughs> เอาทุกคน
เล่นได้ไหม
โอ้โหมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกแตกตื่น
นี่นะชื่อร้าน อ้าวถ่ายชื่อร้านให้เขาหน่อยเนี่ย
โอ้โหวิวดีวิวดี
นี่ป้ายอยู่นี่
อ้าวอ่านี่ค่ะร้านอาหารนี่นะทุกคน
เม็ดทรายชื่อร้านเม็ด
เม็ดทรายวิวดีติดอะไรจ๊ะ
ติดแม่น้ำ
ติดแม่น้ำนะคะ เอฟ ซี ที่ผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะคะมารับประทาน อุ้ยแม่นามีของเล่นใหม่แล้วเหรอคู่หูฉัน
อันนี้นั่งได้เออเธอไปนั่งกับคู่หูเธอสิ
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันฝากด้วย
ได้เนี่ยแบบนี้นั่งได้
เออเออเออ เอออ่ะคู่หูฉันมีของเล่นใหม่แล้วงานนี้
เออไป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 
เออเดี๋ยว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 
เออตรงนี้น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะถ่ายอะไรที่นั่ง
อ้าวฉันจะไปนั่งกับเธอไง
มันก็ตั้งก่อนไหม
เออเออเออ ป้าแตน ป้าแตนมา มาเร็ว
อะไรเขาจะนั่งชิงช้านั่นบ่
ป้าแตน มาเล่นหน่อย
มา นี่ไงโอ้
อ่ะยาจี มานั่งแม่
นั่ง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 
นี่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 
พร้อมกันพร้อมกันยันยัน่
อ่ะหนึ งสองสามเอ๊ะแล้วจับกันอีกนะห่างกันดิโอ้โหคู่หูฉันนะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ อายโยเซโย อายโยเซโย
มันต้องมานั่งกับ
เอ อ
มันต้องมานั่งกับอะไรอะไรนะ
อายโยเซโย
เด็กชายชิด
อุ้ยหายเหนื่อยเลย
มานั่งเอาย่าสบายมากเลยนะ
หายมายายยาย โอ้ไม่หิวข้าวกันเลยงานนี้ เจอของเล่นใหม่ ไม่เราทำให้เราแบบคิดถึงวัยเด็กไงวัยเด็ก นะคะบรรยากาศก็ดีด้วยนะคะนี่ค่ะติดริมแม่น้ำลมเย็นสบาย ลมเย็นสบายย่าย่าลองนั่งคนเดียวก็ได้อะ
นั่งด้านนอกก็ได้นั่ง
เอออ่ะย่าย่านั่งคนเดียวก็ได้เสือเสือเสือ เสือเสือย่าชี้ เออเอาโอ้ยย่าละ ป้าแตนป้าแตนป้าแตน ป้าแตนนู เอออ่ะอ่ะน้องน้องย่าย่าย่าน้องน้ำมันได้ไหม
ขึ้นสองข้างเดียวบนเชือกเลย
ได้ข้างเดียวนะ
เออข้างเดียวก็ได้ข้างเดียวก็ได้
เอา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 
มิวโยน
เอา โอ้
เออ
ย
ไม่ข้างเดียว
น่าจะได้ข้างเดียว
แต่ถ้าโหดจริงน่าจะข้างนี้
เออแล้วอันนั้นของเล่นอะไรน่ะ
เขาสั่งอาหารแล้วเรายังไม่ได้เข้าเลย
<laughs> ป้าป้า นี่ค่ะเราเข้าไปข้างในแล้วตอนนี้อุ้ยร้านอาหารเขาดีมากเลิศค่ะ เลิศมากค่ะท่านผู้ชม อืม อ่ะเขาสั่งอาหารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ อืม นี่ค่ะเราขอ นี่ค่ะทุกคน โอ้โหร้านอาหารดีมากเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาเนี้ออกนะคะท่านผู้ชม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สั่ง
บอกว่าการเวลาก็ดีมากเลย
อืมดีมาก
เขาตกแต่งสไตล์เรโทร
เราไม่หนาวใช่ไหมเนี่ยเรานั่งอย่างเงี้ยเราไม่หนาว
ตกแต่งได้สวยงาม
เจอ
ฮะ อืม เขาแปลแล้วเหรอ
มะนาว
น้ำมันไม่ได้ใส่ ในนั่นเลยแต่น้ำมันเหลือก็เติมเติม
แล้วก็ ใส่กระเป๋า
เอาส้มตำไหม
ข้าว
พรุ่งนี้
นะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเลี้ยงอาหารมื้อนี้ค่ะ นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เขามี ไวไฟ ไหมเขามี ไวไฟ ไหม น้องคะที่นี่มี ไวไฟ ไหม ขอ ไวไฟ หน่อยค่ะ
อย่าให้นะน้องอย่าให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวขอลงคลิปก่อน
เราไปไหนตั้งไว้กับเขาบ้างเซ็ต อยากจะอะไรก็สั่งนะสั่ง
มากนะฮะ
อันมีผัดกะเพรา
สั่งกะเพรา
เดี๋ยว ตามมันบางคนมีผัดกะเพราหมูสับนะครับ อันนี้มันกินว่า อัน บ้าน
เรานั่งอยู่ในห้องในท้องเรือคุณผู้ชม
ขอ ไวไฟ เขา นี่ไงนี่ไงให้เขาจดให้
ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคลิปลงช้านะฮะ
ไม่หนูหนูเก็บไว้ แป๊บหนึ่งหนูหล่นเนี่ยให้เขาเลย
ขอบคุณที่รับชมคลิปให้กับเสือพาไปและฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะครับคลิปลงช้านิดหนึ่งนะ
จ้ะขอบคุณมากค่ะน่ารักมาก
พี่คันย่า ปีคันหน้า
มีเดียมแร
เขาเริ่มเลยแล้วนะ ขยะก็มีเออเนี่ยทิ้งขยะตรงนี้เลย
เอาปีคันหน้าบอกเลย ที่
ตอนนี้
ที่เดียวใครมีไหม
เดียมแร
มีด้วยปีคันหน้าเหรอ
ไม่ยากนะ
มี
ถือไว้
ถ้าดูเอาว่าจะเอาแบบไหน
มีน้ำมี
มัน
อ๋องั้นเอาขวดใหญ่
เอาสองที่ไหม
ที่ขวด
ของนี้ดีกว่าช่วยเราขายของนะเดี๋ยวเรา
จะเอาที่ปีข้างหน้าข้างหน้าสองใช่ไหม
เอาดีๆ
ปีข้างหน้าสอง แล้วน้ำมันก็มีทุนอยู่นะน้ำมันก็มีทุน เอฟ ซี เลี้ยงของเขาอยู่ เรียบร้อย
ขึ้นสองจุดสี่มันไม่ขึ้นห้า
เอาแล้วใครนั่งนี้เสือบอก ยานั่งไหน
นั่งไอ้หมิวแหละ
อ๋อ ยานั่งใกล้ป้าแตนบอก
ฮะ
เสือนั่งนี้บอก
นั่งไหนก็นั่งแล้วแต่มีที่ว่าก็นั่งแต่
นั่งมอเตอร์ได้
ยานั่งนี่ก็ได้เพราะว่าตรงนี้มีปลา
ป้าแอนขึ้นมา
แม่จะซื้อแม่ซื้อให้ก็
อ๋อเขาสั่งแล้วขวดใหญ่กินด้วยกันนะ
แต่ว่าเนี่ยนะที่มันจะเสียไม่มา
ดูว่าเอาอะไร
ออเดอร์นะคะจะมีห่อหมกทะเลสามที่ค่ะ
ขอน้ำก่อนก็ได้นะครับหิวน้ำมาก
ปลาสมุนไพรสองค่ะ ซอยจุหนึ่งค่ะยำแซลมอนไทยหนึ่งค่ะกุ้งแช่น้ำปลาสองค่ะสเต็ก
แอนใส่ได้ยัง
มีเดียมสองค่ะ
เขาบอกว่า
แล้วก็มีต้มเห็ด
เราอยากกินแค่อย่างเดียวนั่นแหละ เราขอกินอย่างเดียวพอแล้ว
มาเข้ามาเอง ไม่อยากมาชวนอะไรก็ไม่มา
หิวน่ากินมาก
เอามาค่ะก็มือไหน
จบเลย
ตั้งหรือเปล่าเราขากล้องใหญ่
ไปนึกว่าจะซื้อพามาแจก
ขากล้องใหญ่ป้าไม่ได้ถือ